สวัสดีค่ะ Kru Mei จาก Kru Mei English ค่ะ ฝึกทำภาษาอังกฤษกันวันละข้อนะคะ เตรียมสอบเข้ากัน Grammar ค่ะ Grammar ไปดูคำตัวเลือกก่อนอข้อที่หนึ่งบอก rings, is ringing, will ring and rang อ่าครูเมย์เคยบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดเห็น choice นะคะ ที่มีคำซ้ำๆซ้ำๆแต่หน้าตาแปลกๆ แบบนี้แน่นอนวัดเรื่อง tense แน่ๆ tense คืออะไรคำบอกเวลา เอ้ย ขอโทษ กาลเวลาอ่านะคะ สิบสอง กาลเวลาที่เขากำหนดขึ้นมานะคะ แต่เราเรียนไม่ครบอยู่แล้วนะก็คือหลักๆในเรื่องของอะไร เวลาอะไรบ้าง สาม ช่วงใหญ่ๆ ใช่ไหมก็คือ ปัจจุบัน อดีต และอนาคตนะคะ โดยทั้ง สี่ tense เอ่อขอโทษ สี่ ช่วงเวลานี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ชื่อ tense นะคะ สี่ ชื่อ tense คือชื่อที่ หนึ่ง คือ simple อดีต simple ปัจจุบัน simple อนาคต simple continuous อดีต continuous ปัจจุบัน continuous และอนาคต continuous perfect ค่ะ อดีต perfect ปัจจุบัน perfect อนาคตก็ยัง perfect และสุดท้ายเอา สาม สี่ มารวมกันคือ perfect con perfect con ในอดีต perfect con ในปัจจุบัน และ perfect con ในอนาคต การทำเรื่องของ tense นะคะ หัวใจสำคัญคือต้องรู้คำบอกเวลา ต้องหาคำบอกเวลา จริงๆ เรื่อง tense อะถ้าทำบ่อยๆ นะ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะ เด็กๆ เห็นโจทย์ปุ๊บ ตอบปั๊บได้เลยนะคะ เช่นเดียวกับข้อสอบข้อนี้ค่ะ นักเรียนรู้ไหมว่าคำบอกเวลาใน tense นี้คืออะไร เฉลยคือตัวอัศเจรีค่ะ หรือในภาษาไทยเรียกว่าเครื่องหมายตกกระจาย Look เอาอัศเจรีขึ้น the phone โทรศัพท์ถูกไหม phone คือโทรศัพท์ เช่น iPhone เนี่ย dot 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 ระหว่าง ring เติม s is ring แล้วมี ing มี will ข้างหน้า หรือเปลี่ยนเป็น rang เห็นเครื่องหมายอัศเจรีต้องนึกถึง tense นี้ค่ะ present continuous ค่ะ ชื่อบอกว่า present พูดถึงปัจจุบัน continuous แปลว่าต่อเนื่อง Present continuous คือเหตุการณ์ปัจจุบันที่ทำต่อเนื่องกันณปัจจุบันตอนนี้เลย พูดถึงตอนนี้ ย้ำว่าตอนนี้ เพราะฉะนั้นไปดูกลอนกันค่ะ Present continuous present continuous ทำตอนนี้ เกิดตอนนี้ ประธาน is am are บวก verb ing ประธาน is am are บวก verb ing จำให้ดี มีคะแนน today tonight at the moment now right now อัศเจรีบอกเวลาในตอนนี้ บอกเวลาในตอนนี้ จำให้ดี อ่ะ มีคะแนน ขออภัยนะคะ คุณผู้เสียงแหบ <coughs> อ่า เพลงบอกว่า present continuous ค่ะ ทำตอนนี้ เกิดตอนนี้ ประธาน is am are บวก verb ing verb ing คือ verb เติม ing นะ คุณไม่ใช้คำว่า ing นะ มีคำบอกเวลาอะไรบ้าง today tonight at the moment today วันนี้ค่ะ tonight คืนนี้ at the moment ตอนนี้ now เดี๋ยวนี้ right now เดี๋ยวนี้เลย และอัศเจรีอ่าเครื่องหมายตกกระจายบอกเวลาในตอนนี้ เพราะนั้น รู้หรือยังตอบข้อไหน ข้อนี้ตอบข้อ สอง ค่ะ อ่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าข้อที่หนึ่งเป็น tense อะไร ถ้าประธานเอกพจน์กริยาเติม ses ถ้าหนูเห็นกริยาเติม ses นั่นเรียกว่า tense ปัจจุบันเช่นกันค่ะ เขาเรียกว่า present <coughs> simple present simple แปลว่า tense ธรรมดาเรียบง่ายนะคะ เป็นการพูดถึงกิจวัตรทำอะไรที่เป็นนิสัย ถ้าพูดถึงปัจจุบันทำเป็นนิสัยไปโรงเรียนแปรงฟันกินข้าวว่ายน้ำแบบเนี้ยจะใช้ present sim ประธานเอกพจน์กริยาเติม ses แน่ๆ will will แปลว่าจะจ้ะ หนูเห็น will แสดงว่าพูดถึงอนาคตแน่ๆ แต่อนาคตแบบไหน อนาคตในปัจจุบันหรืออดีต เราก็ดูเนี่ย will บวก verb ช่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นพูดถึงปัจจุบันแน่ๆ เพราะว่าอนาคตจะใช้กริยาคือ will บวก verb ช่องที่หนึ่ง เรียกว่า future นะคะ present future ค่ะ แปลว่าจะ เขาบอกว่า อ่ะ <laughs> ลืมแปลโจทย์เนาะ Look ดูสิ ดูอะไร The phone โทรศัพท์มันทำไม ring ในที่นี้แปลว่ามันกำลังดัง กำลังดัง ring ก็คือเสียงกริ๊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 งอ่ะ กดกระดิ่งก็ได้ เสียงโทรศัพท์เข้าได้นะคะ เพราะว่าดูสิ โทรศัพท์จะดังแสดงว่าคนนี้เป็นพ่อหมอแม่หมอแน่ๆ เขาสามารถรู้อนาคตได้นะคะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์จะดัง C ค่ะ rang เป็น verb กริยาช่องสอง ถ้ามีกริยาช่องสองจะพูดถึงอดีตเสมอ เพราะฉะนั้นอดีตมี past simple ค่ะ past simple คืออะไรตะกี้คุณเมื่อบอกว่าเป็นนิสัยใช่ไหม คืออดีตที่ทำเป็นนิสัยไปแล้ว จบไปแล้วอืม ถ้าเราจะแปลแบบง่ายๆนะ เข้าใจง่ายๆนะ แปลตาม tense นะ เราจะไม่สนใจ look นี้นะ The phone rings กำลังจะบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ร้องเป็นประจำเลย อืม โทรศัพท์เครื่องนี้ร้องเป็นประจำนะเป็น present simple เป็นนิสัย เป็นกิจวัตรทำอะไรบ่อยๆ ซ้ำๆซ้ำๆอ่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็น the phone is ringing อ๋อ โทรศัพท์กำลังดังนะ ให้เราพูดอย่างนี้ the phone is ringing อันนี้ไม่ไม่ออกเสียง ringing นะ เสียงเหงอะนะคะ ringing นะ ringing ต่อมา will rang เอ้ย ขอโทษ will ring แสดงว่าเป็นพ่อหมออย่างที่บอกว่า เดี๋ยวโทรศัพท์จะดัง ฉันรู้เลย ฉันทำนายได้เลย แต่ถ้าเราพูดว่า the phone rang หมายความว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ดังเป็นปกติประจำ แต่จบไปละ ในอดีตดังเป็นประจำเลย ร้องหรือโทรศัพท์เข้าเป็นประจำเลย อ่ะ เห็นไหมวิธีการใช้ tense ต่างๆนะคะ ถ้าดูออกจะไม่ค่อยยากแล้วนะนะคะ แต่ว่าเด็กๆก็ต้องทราบว่าแต่ละตัวเนี่ย มีคำบอกเวลาอย่างไร ใช้ช่วงไหนใช้แบบใดนั่นเองจ้า